โอ้
อืมอันนี้ปลาน้ำลึก
อันนี้ปลาปลาน้ำซานเนาะหลายขนาดตัวหนึ่ง
โอ้ปลาหลายมาก
ปลา อ้าตัวปลาหลายขนาดคุณเอาว่ะ
พอจะกันลวก
ต้องกัดเจียวปลาแดก
สบายดี
สบายดี <laughs> สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องอูกับมาพบกับแม่จันเนาะมื้อนี้เฮาสองคนก็สิไปตลาดเช่นเคยเนาะเสียงก็สิเป็นเปลี่ยนหน่อยหนึงเด้อบ่สบายหน่อยหนึงแต่ว่าดีขึ้นแล้วเนาะวันนี้สิพาอีแม่ไปตัดซิ้นเนาะเป็นซิ้นใหม่เนาะ
กิน กินน้องอู้เด้อ
เป็นซิ้นน้องอู้นะแต่ว่าอู้อ่ะ
อู้บ่นุ่งสิให้แม่
อู้บ่นุ่งอู้ให้แม่ ซื้อมายังบ่ได้ตัดอุ้ยบ่ได้ซื้อ อันนี้เป็นอ่าวให้เนาะฮับมือของขวัญฮับใบประกาศอ่าวให้อยู่ลาวงั้นคันแบบมีงานเทศกาลเด็กก็ยากคือแบบถ้ามีของขวัญให้เขาเจ้าก็ให้ซื้อซิ้นซื้อซิ้นใหม่อันใดให้สินะแต่ว่าอูหันบ่ได้นุ่งอูมีหลายผืนแล้วอูก็เลยเอาให้อีแม่ไปตัดเนาะเพราะว่าแม่สิมีงานดองไงแต่ไม่ใช่ดองน้องอูนะเป็นดองแบบลูกประดาวเนาะก็เลยแบบ
ดองคน
อืม
ข้างเฮือน
วันนี้เราสิไปหาอีแม่ไปตัดซิ้นเนาะว่าราคาตัดซิ้นอยู่ลาวสิเป็นอะไรแล้วมันก็ตัดซิ้นท่านสิบ่ได้ตัดล่ามมาทุกคนตัดแบบพอดีกายหัวเข่าพอดีเครื่องบีแข้งเนาะแล้วก็สิพาทุกคนไปเลาะตลาดแรงอยู่ล้องชานนะว่าสิมีอันใดกินแหน่ไปเอาไปนำกันเลย
ว่าเอาเครื่องไหลละ สี่ห้าโมงสิมาเอาได้บ่
โหได้อยู่ดอกวันที่เก้าพุ่นนี่นี่มาตัดซิ้นเนาะแม่กำลังพึ่งซิ้น
โอ้ยงามเนาะ
งามว่ะ
ไม่แล้ว
แต่ว่าเป็นแพรจัก
ว่า
อืม
เป็นเท่าใด
จักบ่ฮู้เพิ่นซื้อให้
บ่ฮู้ เป็น โอ้งามเนาะ
งามบ่
เม็ดละ
โอ้
เพิ่นยองซิ้นว่างาม เอ้ยตัดเสื้อเดี๋ยวว่ะ
ครับ
เออ
เพื่อเท่าใดตัดเสื้อ
ตอน
อันนี้เป็น
มีละใบตอนตัดเนี่ย
อันนี้อันนี้แผ่นเจ้าเองว่ะ
ฮะ
แผ่นแผ่นตัดเสื้อป่ะนี่
ได้แล้ว
เจ้าตัดเท่าใดนี่เดี๋ยวแผ่นเจ้าน่ะแผ่เจ้าน่ะ
อืม
เอาไข่อัน เม็ดสี่สิบห้า
เออ แมตสี่สิบห้าคันตัดเสื้อก็สองแมตเนาะ
ละ เออตัดที่นี่ละโตโตมีละใบเราสองเม็ดเนาะโตก็มีละใบเราเม็ดห้า
เออ เอาสองแมตพุ่นแหละคันตัดก็ได้
มาคือซี่กับแดงกับซินน่ะ
เออ
ได้บ่เอ้ยสีนี้กับ เอาสีนี้บ่เข้ากันบ่
ที่นี่หว่า
โอ้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้เข้าก่อน ตัวนี้ขึ้มโพดเหรอวะ
เออตัวนี้มาหน้าแก้มดีตัวนี้คือ
ตัวนี้คือเนาะ เออ มืดโพด
น้ำหมดเจ็ดแล้ว
เออ
น่า แล้วเจ้าราคาตัดเจ้าเท่าไหร่
เอาแล้วแต่โหมดเลย
เบิ่งตับหมดนั่นแหละ
เบิ่งตามโหมดเนาะเดี๋ยวไปซ่องโหมดก่อนแล้วค่อยมาตัด
แล้วราคาเท่าไหร่
เลอะบอแบบโหมดธรรมดาแบบเบี้ยงอะไรธรรมดาหรือว่าเนี่ยซื้อ
โตโตซื่อๆนะเขาว่า
เออ
คือการตรงเอาสตาร์นี้เนาะ
เออ
ซื่อๆบ่มีระบายละเขาตาราคาเก้าเก้าสิบพันเนาะ
เออ
โอ้เก้าสิบก็บ่แพง
เราตัวตัวมีระบายตัวมีอัน เด็กเด็กอัน งามๆนั่นนะ
เออเออเออ
ตัดย่างยิบย่างละเอา แสนห้าแสนสาม
เออก็อืมอืมได้โอเค อันนี้เป็นแพรเนาะที่เราจะตัดเสื้อใหม่อันนี้มันเป็นแพรเกรดธรรมดาอันนี้ อันนี้เป็นไหมอันเด้อ
บ่ฮู้อะ
เป็นฝ้ายที่บอกอันนี้นะ อันนี้เป็นแพรฝ้ายที่อันนี้ แพรฝ้าย แพรฝ้ายอันนี้
บ่ฮ้อนบ่
เออแท็กซินอะ
แค่
แท็กซินก่อน
เจ้าตัดหรือว่าผู้ใดตัดเจ้าเจ้าเองว่ะตัด
ฮะ
เจ้าตัดเองบ่
เออไม่แต่
โอ้
อืม
อ่ะคือว่าเห็นผู้นึงหันมาตัดอยู่นี่ ห้านนะบ่ะ
อยู่ที่แล้ว
ห้านนั้น
เออคนละห้าน
เออ
คนละห้าน
ซะเนาะ โอ้คนละห้าน อันตัดสิ้นนี่พื้นเท่าไหร่
โตบ่ต่อตีนละสาวพัน
อืม
เอาเบอร์ไว้เขามีเครื่องหลายแล้วแล้วมื้อใดสิโทรหาแต่บ่ไกลบ่ไกลวันที่หกก็วันที่เก้าละ
อืม เออ เออเออได้ได้เพราะมึงทันทันอันตัดโลดแต่เพื่อกลายวันที่เก้าเท่านั้นเลยนะแม่เนาะ
บ่ไกล นั่นแหละ
ดีอันพวกนี้ก็ได้
อืม นี่ต้องแท็กแอลก่อนเนาะ
เขามีซุปผู้ใส่หกซุปน่ะ
ตัด เออ
แล้วเสื้อผู้ใส่สองตัว
เออ อันนี้เป็นสิ้นสิ้นนั่นมงว่ะ
ฮะ
อันนี้เป็นแพรเนี่ยแพรสิ้นว่ะ
เออไปซื้อ
อืม
ยามท้อนนี้น้องโตกับปานนี้อยู่ธรรมดา
คือสิเย็นดีเนาะ
เออ
ถ้าเป็นกระโปรงก็สิคักเนาะ
นั่นแหละ
อืมตัดสิ้นนี่ต้องหัดเลย
ตาซินนี่ต้องแทกแอลก่อน
สาม
โอ้ขี้โพนไล่ <laughs> สามสิบ
สามสิบเอ็ดว่ะ
อืม
เอ็ดเอลสามสิบเอ็ดโอ
อืมเอาซะเจ้าให้อันฮัดซะนี่แหละเออ
้ เออ เอลสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
อืม
สามสิบเอ็ดตาซินต้องแทกเอลก่อนแทกเอลต้องมาแทกกระโพกแทกกระโพกแล้ว
กระโปง กระโปงกระโปง
ก็สะโพกกระโพกว่าจะได้สะโพก
กระโปงก็แม่นสะโพกก็แม่น
เออสะโพกก็เด้อ
สะสะโพกก็แม่น ตัวนี้
อืม
สาม
สะโพกก็แม่นกระโพกก็แม่น
เออ
อืม
สามสิบพอเด้อสามสิบแปด
สามสิบเจ็ดว่ะเอาสามสิบเจ็ดว่ะ
อืมสามสิบเจ็ดนั่นแหละ
ใส่เจ็ดสะโพกใส่เจ็ดเฮาสะโพกมันจะสามสิบสาม
ตัด แพ้ลูกแอวน้อย
สามสิบเจ็ด
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ด
ความยาวอ่ะนี่
พวกยาวมันก็เท่าใดหั่นน่ะสิบแปดบ่
ผู้ใดขึ้นมา
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาสเจ็กมาหรือเอาสแปด
ส
เอาสิบเจ็ดซะ
เอาสเจ็ดสเจ็ด
สเจ็กมา
ความยาวสเจ็ดเอวสามสิบสามเป็นอะไรแม่สะเอวสามสิบสามสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
เอวสามสิบเอ็ดสะโพก
เบิ่งเจ้าแทงอีดู
สามสิบ
อันยาวก้นสิ้นนี่โดนะทอสิ้นเลย
เจ็ด ความยาว
เออยาวยาวยาวน้อยนึง
เอายาวก้อนซีนิดหน่อยนึงแม่
สาวเจ็ดเด้อ
เออเอาเจ็ดเออแล้วละ
ไม่เอาไล่กับผม
วันนี้เราก็ต้องท่าเวลาอีกประมาณสี่ห้ามื้อเพิ่นแล้วเราจะค่อยมาเนาะขวาหาซ้ายอืมเน็บซิงก็ต้องมีขวา
อย่าไปตัดซ้ายค่อยได้
อืมแล้วเนาะวันนี้เราไปตลาดกัน อืมเราสองคนก็ฮอดตลาดละจักสิได้อะไรไปกิน
จ้า
อันเดอดีเนาะ
ไก่ตัวนี้พอท่าได้เกลือมาลักกินข้าวหมู่มานี่
นี่เด้อที่ว่า <laughs> ตลาดบ้านน้องอูก็เป็นตลาดบ้านๆเนาะมีอันมุงแด่บ่มีอันมุงแด่
เอาซื่อๆเลย
โอ้ไก่หลายแท้
เอาตัวแม่แม่ตัวแม่แม่อยู่ที่มัน
ซื้อได้ไหมมัน
ได้สลีท่งเดียวลูก
อืมจ้า
มันใจสุดเลย
ไก่เบิ่งพ่อค้าเบิ่งพ่อค้าขายไก่ขายเป็ดเข้มขึ้นขนาด
มีแมงวัน
มีแมงวันไม่เอาเลยแม่เอามันก่อน
ลูกก็จะกินอยู่ว่ะเนี่ย
ค่ะ เออยากเลย
ยากว่ะเขาได้นี่
ห้าพัน
ไม่ไหม้บ่
อ่า
เออ
หักมาแล้วต้มรสเนาะ
สลีข้าวว่าสลีแดงเลย
ขาว
สลีข้าวเอาอันนึงเนาะเอาสลีอันนึงพุงห้าพันเนาะใส่บาทป้าป่าลายขนาดมื้อนี้นะอันนี้ไข่ไก่ไก่นี่ขายเอาเด้อเอ้ยโลโตเขาเด้อ
โลนึงห้าสิบห้าอันนี้โลสี่สิบห้า
โลนึงห้าสิบ โลสี่สิบห้า
อ้าวอันตัวใหญ่ละทึกว่ะ
ไม่ไม่อันนี้ใกล้ละเอออันนี้ใกล้ละอันนี้ใกล้ซอยสามใส่
โอ้
ไก่สามสายเลือดกูเนาะเบิ่งคนขายเครื่องตลาด
เอาละปะ
เอาแล้วนี่ไปอ้าปลาลายขนาดปลาธรรมชาตินี่ปลาเลี้ยงติอันนี้
อันนี้ปลาธรรมชาติอันนี้ปลาเลี้ยงอันนี้ปลาธรรมชาติ
โอ้
แม่ก็ไป
โห
อืมอันนี้ปลาน้ำลึก
อันนี้ปลาปลาน้ำซานเนาะ
ปลาน้ำใจ
บอกได้ไล่เอาไปขาย
โอ้ตัวหนูหลายขนาดตัวหนู
เจ้าเนอะ
ปลาธรรมชาติ
เนอะ
ตัวปลาอ้าตัวปลาหลายขนาดคุณ อันนี้ปลาธรรมชาติวะ ปลาหนอ ปลาแห้ง
สิบพัน นี่เอา
มีมักลอก
เอาไหมซื้อมาตัวนึง
ซื้อนางจันแล้ว
อันนี้ปลาธรรมชาติอ่ะ
ปลาธรรมชาติ
เพิ่นจะกินไล่เดี๋ยวส่งคนเพิ่นนั่นเพิ่นแต่ละเทื่อตัวเดียวเพิ่นก็ยังเหลือ
ปลานิล
ต้องฆ่าคุณแล้วเนาะ
ผักเน่า
อืม
อันนั้น
ไผ่หอม หอมลาบ
รับ
เออ ผู้เฒ่าไอ้เฒ่าผู้เฒ่าเจ้าไอ้ละจัน เอาใหม่เสือ น้ำสารฮะเออ
ตัดแล้วสิไปส่งของบัวแน่
เฒ่า หอม
พอนางคำเขาจะไปซื้อเดี๋ยวไปกินมาแตงเมื่อวาน
อ่าซีงัวว่ะ เมื่อวานนี้เขาซื้อซีได้ไหนวะ ซีหมูอู้
ไอ้
อันนี้ก็กองห้าพัน
วินหัวกินซีงัวแล้ววินหัวเสือ
อ่ามี
เฮ็ดได้กินเฮ็ดซุปว่ะ แล้วเมื่อเฮ็ดซุปอันนี้กินข้าวยังบ่ข้าวเย็นยังบ่
ย่างเลยแล้ว
เฮ็ดซุปผักกินบ่
กองเขาได้ไปเท่า
เออกงห้าพัน
กองห้าพัน
เออ
สุบะ
ไอ้สุกินเชฟว่ามันมา
เฮ็ดก็เฮ็ด
แม่นยอดผักอย่างอันนี้บ่แม่นผักหมูหัวไปค่ะ
ยั่วยั่วมาอันนั้น
โอ้มักน้อย
จะมังหน่อย
เออแม่
มักน้อย
เออ
ยั่วมางอยเพื่อไอ้สุภากินเชฟเออ
อืมเฮ็ดสุภากินแซ่บอีกเพิ่นว่าเอาวะ
มา
ก็เอา
เฮ็ดบ่ลูกเฮ็ดบ่เออเอาเฮ็ดเอา
เฮ็ด ถามอีกได้เฮ็ดบ่ <laughs> อันนี้เนาะมีผักอันผักอีตู้ผักชี ผักกาด
กองเท่าใด
<laughs>
เออกงห้าพัน
อันนี้มักหน่อยเนาะ
เออ
อันลูกที่ซื้ออันนี้ห้าพันมันเลยไปซื้ออันนี้ว่ะ อันเดอแซ่บ
เออ บ่ฮู้
อันเดอแซ่บ
เออมักหน่อยกับมักอื้ออันนี้แซ่บ
<laughs> ตัดสินให้ดูอันเดอแซ่บ
แต่แต่ผู้มาก
ก็แล้วแต่ผู้มักคือว่า
เอาตัวนี้ตื้มหรอวะ
มันก็อยากได้อยู่แต่อยากได้หน่วยเดียวหน่อย
ว้าว
อันนี้วะ
เออ
เฮาโฮมกันบ่
เออ อันนี้ก็อันนี้ห้าพัน
เออค่ะจะไปกองจะได้ไปใส่แกงโน่
เอาอ่ะเอาตัวนี้ตื้มว่ะใช้เอาแล้ววะ
เออ เอานอกมาแต่ก็เด้อ
นี่ผู้ดีเข้ามาผู้ดีได้ถุงนึงนะ
เออ
เอาอันนี้
เอาเนี่ยเนาะเอาไปต้มมาอีพอเมื่อคืน
เอาอันนี้ไหมเท่า ต้มกิน
ต้องกินบ้างบ้าง
มักหน่อย
อันนี้กันไหมเดี๋ยวนี้นางค่ะ
แล้วนะ อืม
เออ
โอ้ส่วนคันมีหลายคนกินก็จักซื้ออยู่นี่นะ
ตรงตลาดมีตลาดมีแต่ผักสด
เออ <laughs> บ่มีหยัง
จักซื้ออยู่นี่นะ
ๆห้าพัน
โอ้
สิบพัน
เป็นสิบพันไม่เท่า
เออ
สิบพัน ไปไหนนี่ เขาขายเครื่อง อืมพัน
ใจ
ไป
เออ
พวกเล่นอันนี้ตำหุ่งแซ่บๆนะ เขาจะเอาเนี่ยไปเมื่อเจอผักกันเนี่ยเอาหันพอวะ
ไปเก็บผักอันนั้นไปฟังกันพื้น
สามพันเป็ด
ไม่น่ะ
มาได้แล้วเอาส่งมา
ตลาด
เอาเอา
กะหล่ำปีอันไม่กะหล่ำบานเนี่ยทุกคนกะหล่ำปลูกเอง
ทำไมก็รอ มั่วอยู่น้ำเสียเออ
เผ็ดมะเขือ
ค่ะ
หืม
โอ้ยจะก็
ซื้อไปบุกี้ไม่ได้กินเหมือนกันนั่นเนาะ
ตั้งหู
อืมแม่บ่ซื้อผักอันนี้ซื้อบ่
在刚刚当讲当中啥的。
โอ้ ยผักเงินเขาก็มีแล้วก็ผักอัน
แม่น่ะ อันนี้อันผักซุปบานๆเนาะทุกคน
ไทยเขาก็มีเออ
ว่าว่ะ อืม ปุ่นเนาะ ตลาดยามแลงก็สิประมาณนี้เนาะ โอ้น
บ่ได้มี
ฮะผักว่ะ
เออ
มาเท่าเด้อ มาสองพัน
ไปแล้วมีผู้กินนะมื้ออื่นมันก็นั่น
ผักกาดบาน เอาไปลวกท่าอีพอว่ะ
<laughs> พอจะกันลวก
ลวกกับเจียวปลาแดก เอาสองมัดซะ
ฟังมันนะ
เออ สองมัด ผักกาดบานปลูกเองปลอดสารพิษ ใส่ยามือละสองเทื่อบ่แม่น <laughs> อ๋อหยอก
เอออีกมันนึงเลยได้พอดีห้าพัน
หลายโพดเอ
เออหลายโพด
อืม
กินบ่หมดสองคน ใจอ่ะ
ไป
ไป วันนี้เราก็กลับ เดินทางกลับเฮือน ได้เลยได้แม่ ได้ผักกาด
ไปผักสุก
ได้ สลีได้แต่ผักได้แต่พวกเฟซผักเนาะเพราะว่าอัน
ซีนเนี่ยก็ซื้อ
ซีนอันเดียวเขาก็ซื้อเมื่อวานนี้ละเพราะว่า
ปลาก็ซื้อแล้ว
วันนี้มาซื้อเครื่องรอทาอีพออันมาแต่เวียงมื้ออื่นเนาะที่แต่งกินทาอีพอเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรากลับก่อนวันนี้ฮะ
อู้บางหน้าเฮาหมดแล้วว่ะ บางหน้าเฮาหมดแล้วว่ะ
หมดแล้วว่ะวันนี้กลับเฮือนก่อนเด้อ นี่ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะตอนนี้ก็ ฮอดเฮือนละ อาการน้องอู้ก็ดีขึ้นแล้วเด้ออีแม่ไปเอาผักเน่าเนาะ นี่น้องสารก็มืดมืดเริ่มสิมืดแล้วบัดนี้ อันนี้พ่อมีมาจัดมาตัดหญ้าเกียมสถานที่ดองเนาะ พุ่นประดาวพุ่น อันนี้อีแม่ ได้บ่แม่ งามอยู่นี่เนาะ อู้มังรอดเอลาบัดนี้ เป็นมากแล้วเนาะ โอ้ นี่
งามก็
อันนี้จัดผักเน่าไปเฮ็ดอันนั้นกินนะทุกคน ซุปผักกินเด้อ
ใส่กับอันผักไปตลาดฮะ
แม่นอู้เดี๋ยวลักมักรอดเอลาก่อนเด้อ ลักมักรอดเพิ่นเธอเด็กอัดติคลิปเนาะ <laughs> นี่ทุกคนมักรอดบ้านอูยามนี้สิเป็นลายลายผลมักรอดเอลา ป้า ห้าบ่ฮู้ว่าเป็นลายปานนี้ มื้อหน้าสิมาเฮ็ดคลิปนั่งกินอยู่นี่แหละตา พุ่น ป้า มันห้าก็เป็นปีนี้เวลา
ปีกาย
อู้ทุกคนมากนี่มันแดงๆพูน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 โอ้มวยป้า
บ่มีผู้ใดกินแล้วมันสุกแล้วมันร่นเอง
เออ
ทีนี้มันมาทันสุกก็ใกล้ตักกินก่อน
มันอยู่ต่ำโพดเอาเดี๋ยวมาอ้อม
ย่ามัน ตะงัวตะงัวกิน
อันนี้มันกำลังเป็นมันก็ยังบ่สุกอันนี้มันจะเป็นหน่วยที่กำลังเป็นมันสิเป็นหน่วยสีเขียวๆนี่ยังบ่สุกนะนี่หน่วยที่สุกแล้วมันเป็นสีแบบนี้
เออ
นี่อ๋อคักขนาด
บอกเพิ่นกินได้แล้วได้หั่นน่ะ
เห็นบ่โอ้
กินโลดผู้ใดอยากนะ
แซ่บอยู่บ่
ต้มเองนะ
อืมแซ่บแซ่บสุภาพ
โอ้ยนางเพิ่นซื้อผักอยู่ตลาดแล้วจะเอานี่ไปใส่คือว่าพอได้กินจะเครือปีนี้
อยู่บ่แม่ อะ
อันมาเอาผักเน่าตัวเด้อลากผักเน่าตัวเด้อ
อืม
คู่กันอยู่ใจฮะแหละ
เออ
เบิ่งเบิ่งเงินอำมาลาอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวมันสิแล้วไว้แนวว่าจักอันเดอเป็นอันเดอ
พุ่นเดินดองกวางแท้กวางว่าพุ่นเบิ่งประดา
ไป
ไปแวะเบิ่งประดาเพิ่นนึงอึบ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 ป้าเดินกวางขนาดพุ่นอันนี้คือเดินที่จะจัดงานดองเลยทุกคนกวางสุดๆเลยพุ่นโอ้พุ่นสุดลูกหูลูกตาดองลูกสาวในบ้านทั้งทีจัดมายิ่งใหญ่โลดมีแต่เดินได้ใหญ่
เรื่องอะไรใหญ่
<laughs>
เป็นได้มาคอนคนหุ่น
โอ้ภัตตาคารเยอะนึงแล้วแหละนี่นะคันแบบเฮ็ดมานี่
เออคันว่าเอ็ดเต็มนี่โทษ
อันนี้นะงานงานห้าร้อยหกร้อยบาท
จากจากรอยบัตรบัตรนี้
อันนี้มีแต่ร้อยปลาย
เออโอ้ลอยไปเพราะมีก็ไล่ได้เนาะลอยไปก็เนาะ
บนจอดรถนะฮะอันนี้สิคัน
เออก็เจิดเข้าไปจอดรถจอดเลยนะ
เออสิคันค่าประตูที่เจ้ามันมานี้ไปทางพี่นะ
อืม
อืม
เออเธอฟังมาเร่ง
อันนี้บนจอดรถ
อ้าเดินดองกวางขนาด
นี่นะฮะวะจอดรถแล้วนี่นะโต๊ะนะ
อืมโต๊ะกับมองนี้แล้วเดินตีเด
ดูนี่ดูดีอยู่ข้างนี้
เดินตีอยู่ไหนเห็นไหม
ว่าจะตั้งข้างนี้ไปทางนี้
ข้างเลย
ตั้งข้างนี้ไปทางนี้
โอ้แม่นให้ปะเนาะ
เพราะว่ามันจะขึ้นปิ่นขึ้นภู
ที่ตั้งเป็นแถวรถโต
เนาะ
สั้นกันอันบอนเต้นลำวงก็อยู่นี่
ลั่น ค่อยว่าแถวแถวโต๊ะนี่เขามันยาวจำ
เอายาวไปทางนี้จากโต๊ะไปทางนี้
ทางเข้ามองนี่ตี้หรือว่ามองเด้อ
ผู้แลทางเขาค่ะ
เออเอาเงินไปจับนั้นแหละ
อืม
อันวิธีอันที่ว่าเฮาฮับแขกหาซอกหาซากกันอยู่นี่หน่อยหมีเนาะ
เออประมาณนั้นแหละขั้นนั้นแหละ
อยู่นี่แหละเฮ็ด
ขั้นนั้นเข้าเข้ามามานี้อันนี้
เฮ็ดเป็นอันนั้นไปหันละประตัวนั้นเน็บอันเชือกฟางไปหันนะ
อืม
มานี่ก็ฮับแขกแล้วพาแขกลงมา
ฮู้ฮู้ ทุกคน เดินดองหมูน้องอูนี่กว้างขนาด แต่ว่ากว้างนี่มีทางเฮ็ดเป็นบ่อนจอดรถนำอันเดินนำเนาะ
อันนี้เราคาดขวดมันมาใหม่
เฮือนน้องอูก็อยู่นี่เนาะ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อ บ๊ายบาย